อาจารย์เจนขอนำเสนอ เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ หยกดำสัญลักษณ์ของความมั่งมี กระตุ้นการเงิน ค้าขายทำธุรกิจสุดปัง พลิกฟื้นวิกฤตทางการเงิน หนุนนำโชคลาภ ปลดหนี้และล้างบางหนี้สิน หยกดำมีพลังพิเศษในการป้องกันภัย จากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 เซนติเมตร ผ่านพิธีครบทั้ง 5 ธาตุ มาพร้อมเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณนั้นรวยสุดๆ หากคุณพร้อมครอบครองเหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดเผยเคล็ดลับ จิตวิญญาณของชาวราศีกุมภ์ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ราศีกุมภ์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคมชาวราศีกุมภ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขานั้นเป็นธาตุลมค่ะ และนะคะเมื่อเป็นธาตุลมแล้วจิตวิญญาณของชาวราศีกุมภ์ จะอยู่กับนะคะอิสรภาพ การเปลี่ยนแปลง ไอเดียใหม่ๆ รวมถึงนะคะการที่เขาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แบบที่เราคิดไม่ถึง ไม่แปลกค่ะที่ชาวราศีกุมส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ฉลาด ชาวราศีกุมนะคะ บุคลิกภายนอกจะเป็นลักษณะที่ เซอร์ติดๆนะคะ ทุกอย่างเนี่ยตามใจฉัน และหลากหลายครั้งเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยมักจะขี้เก๊กเวลาอยู่ข้างนอกนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่เย็นชาไม่แยแสผู้ใด แต่ถ้าได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของชาวราศีกุมแล้วบอกได้เลยค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่หาแตกมาก รวมถึงนะคะ แม้ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต แต่เขานะคะก็ไม่เคยแต่งตัวเนี่ยบ้าหลุดโลกนะ ส่วนใหญ่ชาวราศีกุมจะแต่งตัวดีมาก มีรสนิยมดีพอๆกับชาวราศีตุล แต่เพียงแต่ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรแปลกแหวกแนว อย่างบางคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่เลือกเสื้อผ้าก่อนที่จะแต่งหน้า แต่ชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แต่งหน้าก่อนแล้วค่อยเลือกเสื้อผ้า บางคนเลือกรองเท้าก่อนแล้วค่อยเลือกเสื้อผ้า หรือบางทีเนี่ยเราจะเป็นคนที่ มีจุดที่เราเนี่ยเป็นหลักในการเลือกในการแต่งตัวเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาดีกว่า นะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีแรงขับดันคือความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือน ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยคนเนี่ยเขาจะบอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ชอบเหมือนใคร ถ้าสมมุติว่า เขาเนี่ยเผอิญว่าซื้อเสื้อแล้วเพื่อนในกลุ่มหรือคนใกล้ตัวซื้อ สีเดียวกันแบบเดียวกันเขาจะไม่ใส่เลยนะคะเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยตัวเองต้องดูเด่นมาก่อนเด่นแต่ไม่แปลกแยกนะชาวราศีกุมเนี่ยเป็นชาวราศีที่สนใจแต่อนาคตสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ท้าทายแหวกแนวไม่เคยมีใครคิดนะคะไม่เคยมีใครทำเรียกได้ว่าไอเดียเขาว่าจะฟุ้งเขาจะชอบทำอะไรหรือพูดอะไรแปลกๆใหม่ๆก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเสมอไม่แปลกค่ะที่หลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ยพอฟังชาวราศีกุมพูดอาจจะมองไม่เห็นภาพในช่วงแรกแต่เมื่อเวลาผ่านไป3ปี5ปีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นชาวราศีกุมเนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบพูดติดตลกอาจจะติดตลกเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแต่บางทีเนี่ยลึกๆเขาอาจจะเป็นคนจริงจังดังนั้นใครคุยกับชาวราศีกุมบางทีจะแยกไม่ออกหรอกนี่คือเรื่องล้อเล่นนี่คือเรื่องจริงเพราะบางครั้งเขาก็ชอบล้อเล่นแต่หน้าจริงจังหรือเรื่องจริงบางทีเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงเนิบๆได้ จิตวิญญาณของชาวราศีกุมนะคะต้องบอกเลยชาวราศีกุมดูภายนอกนะเหมือนเป็นคนไม่มีความรู้สึกโคตรเย็นชาแต่ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าเป็นชาวราศีที่นะคะมีมนุษยธรรมเนี่ยค่อนข้างสูงที่สุดในบรรดา12ราศีค่ะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยนะคะต้องบอกเลยจิตวิญญาณลึกๆเขาเนี่ยมีแต่ปัญญามีนะคะแต่ความ เสมอภาคดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบความเท่าเทียมไม่แปลกค่ะถ้าเราเห็นชาวราศีกุมยกมือไหว้ทุกคนแม้กระทั่งพนักงานทำความสะอาดแม้กระทั่งพนักงานรักษาความปลอดภัยชาวราศีกุมยกมือไหว้ได้หมดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะเพราะเขามองทุกคนเนี่ยเป็นคนเนี่ยที่เท่าเทียมกันรวมถึงเขาปฏิบัติทุกคนเท่ากันไม่ว่าจะเป็นคนยากดีมีจนหรือมีฐานะทางสังคมมากแค่ไหน ชาวราศีกุมนะคะเป็นคนที่มีจิตใจกว้างค่ะแล้วเขานะคะก็จะใจกว้างต่อทุกความแปลกแยกและแตกต่างอะไรที่ว่าประหลาดพิกลนะคะไม่ว่าจะเป็นบางคนก็บอกเอ้ยอย่าไปยุ่งเลยคนนี้มันบ้าอย่าไปคุยเลยคนนี้มันเป็นไบโพล่า ชาวราศีกุมก็สามารถเปิดใจกว้างคุยได้หมดค่ะและความที่ชาวราศีกุมมีปัญญาและมีความเป็นอัจฉริยะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่มีหัวที่ฉลาดมากๆแค่แนะความรู้เขาแป๊บเดียวบอกเคล็ดนิดเดียวเขาก็จะนะคะทะลุแจ้งแทงตลอดด้วยตัวเองดังนั้นชาวราศีกุมเนี่ยจะถือว่าเป็นชาวราศีที่สามารถประติดประต่อจิ๊กซอว์ต่างๆได้ง่ายๆนะคะยกตัวอย่างเช่นเรานะคะไปบอกว่าทำอาหารเนี่ยจานเนี้ยมันมีสูตรอะไรใช้อะไรชาวราศีกุมเนี่ยก็จะไปประติดประต่อทำเป็นรสชาติที่เหมือนต้นฉบับได้อย่างน่าประหลาดใจค่ะ และนะคะชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนไม่เคยหยุดค้นคว้าไม่เคยหยุดทดลองสิ่งใหม่ๆทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนชอบคิดนอกกรอบค่ะชาวราศีกุมเป็นคนชอบทำบุญทำทานค่ะและเขานะคะจะไม่ทำบุญทำทานกับสิ่งสร้างนะคะวัดสร้างวิหารแต่เขาชอบทำบุญช่วยเหลือคนนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำบุญด้วยการใช้เงินหรือบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะนะคะไปเก็บขยะตามชายหาด ประมาณนี้ชาวราศีกุมนะคะต้องบอกเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่เอาอะไรมาเป็นเรื่องส่วนตัว หมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาเนี่ย ไม่มีอะไรนะคะเป็นส่วนตัวเขาไม่ได้ยึดติดอะไรกับสิ่งของแม่อาจจะมีของบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เขาหวงแต่ถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นต่อคนอื่นเขาก็พร้อมที่จะเสียสละให้ แต่ข้อเสียนะคะของชาวราศีกุมก็มีก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนเย็นชาไม่ละเอียดอ่อนกับความรู้สึกคนปลอบคนไม่เป็นคิดไวจนคนอื่นตามไม่ทันปลอบคนไม่เป็นแปลว่าอะไรคือแปลว่าบางครั้งเนี่ยพอเพื่อนของชาวราศีกุมมาปรึกษาว่าเนี่ยแฟนอย่างงู้นนอกใจอย่างนี้ชาวราศีกุมไม่อินไงเพราะเราไม่เคยเจอก็ไม่รู้ว่าจะปลอบยังไงถ้าจะพูดว่าเฮ้ยเธอก็เลิกสิมันก็จะดูเป็นคำพูดที่รุนแรงไปเพราะยังไงเขาก็ไม่เลิกดังนั้นชาวราศีกุมก็ได้แต่ฟังแล้วก็บอกว่าเออกันเหรอแค่นั้นแหละที่ชาวราศีกุมเนี่ยทำได้นะคะและชาวราศีกุมก็คิดไวค่ะจนคนอื่นตามไม่ทันนั่นเองดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยนะคะเขาจะไม่ค่อยแคร์อะไรกับใครเท่าไหร่หมายความว่ายังไงคือใครจะมานู่นมานี่อะไรกับเขาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแคร์นะคะไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพหรือความรักเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าเขาถือว่าใครที่ได้มารู้จักเขาใครที่ได้มาสัมผัสเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงดังนั้นถ้าคุณเนี่ยเข้ามารู้จักเขาแล้วเราเนี่ยมีโอกาสสานสัมพันธ์ต่อมันก็คือเป็นเรื่องของพรหมลิขิตแต่ถ้าเข้ามารู้จักกันแล้วคุณไม่ได้ชอบหรือไม่ได้มองทุกอย่างไปในทิศทางเดียวกันก็ถือว่าช่วยไม่ได้นะคะในความสัมพันธ์นั้นนั่นเองชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ทำใจได้ค่ะต่อการสูญเสียทั้งหมดจนดูเหมือนเขาเย็นชาแต่จริงๆไม่ใช่นะแต่ชาวราศีกุมไม่ชอบแสดงความอ่อนโยนให้ใครเห็น ชาวราศีกุมนะคะลึกๆเนี่ยต้องบอกเลยจะเป็นคนที่ไม่เหมาะกับคู่รักที่เป็นคนอ่อนไหว หรือต้องการความใกล้ชิดมากๆเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยเขาจะยังไงดังนั้นบางทีชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะตัวติดกับคนรักตลอดและบางทีก็มีความรู้สึกอยากจะอยู่โลกส่วนตัวตลอดคือเอาแน่เอานอนแต่ชาวราศีกุมในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ได้ นะคะและชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น นะคะมีไฟกับปัญหาสังคมแล้วก็ปัญหาของโลกมากเป็นพิเศษไม่ค่อยสนใจกับปัญหาของคนใกล้ตัวคือบางทีเนี่ยเขาอาจจะไปคิดว่าเอ้ยตายละน้ำมันแพง จะเกิดอะไรขึ้น หรือไปคิดว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนจะยังไงคือเขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องเล็กๆอ่ะคือไม่ใส่ใจเรื่องเล็กๆแต่ไปใส่ใจอะไรเรื่องใหญ่ๆที่มันกว้างๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นใครที่มีเพื่อนนะคะหรือมีครอบครัวเป็นคนราศีกุมเนี่ยต้องเข้าใจนะคะแล้วก็ต้องพยายามนะคะตามเขาให้ได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็มาแบบล้ำอ่ะล้ำก็คือเหนือจินตนาการแต่เขาถือว่าเป็นคนดีนะและการทำบุญก็อย่างที่บอกแหละเขาจะเป็นคนที่ชอบทำบุญบริจาคสิ่งของที่เขาไม่ใช้หรือการทำบุญนะคะลงแรงช่วยเหลือคนเก็บขยะตามชายหาด ลงแรงในการปลูกต้นไม้ ลงแรงในการช่วยเหลือนะคะการสอนหนังสือเด็กด้อยโอกาสและนี่แหละก็คือนะคะจิตวิญญาณของชาวราศีกุมค่ะ อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคประจำปี 2565 กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะดูดซับรับโชคให้กับคุณสีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะอาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะเพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงินดูดซับดูดโชคขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้ง7แห่งจักรวาลเพื่อปรับสมดุลทางการเงินพร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด13เซนติเมตรคูณ9เซนติเมตรซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้นราคาเพียง199บาทท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ